มาดูควายพ่อพันธุ์หลักของพี่บะนะตอนนี้นะครับ พี่บะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเจ้าแก้วครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าแก้วนะครับ
เป็นลูกแม่ฝ้ายกับแสนอุทัย
เป็นลูกแม่ฝ้ายกับแสนอุทัยตัวนี้ก็ลูกแสนอุทัยอีกแล้ว
ครับ และแสนอุทัยครับ
โอ
ตัว้นี้คือเป็นน้องชายเจ้าพายแก้ว เป็นพี่ชายของเจ้าหงขาว
ครับณตัวนี้ที่อยู่ในคอกนี่ก็คือ ของมี สายของแสนอุทัยเนี่ย
ใช่ครับ
ล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะมีลูกแสนอุทัยอยู่ประมาณ 5-6 ตัว
ครับ
ตัวเมีย 4-5 ตัว
อันนี้ก็เป็น ทายาทของแสนอุทัย อีกตัวหนึ่งนะครับ
เลี้ยงหญ้าล้วนๆ
ควายที่ช่วงยาวนะครับ เลี้ยงตามธรรมชาติ นะครับ พี่บะได้ บีทเอาไว้หลายตัวนะครับสำหรับ ลูกแสนอุทัยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาใกล้ๆนะครับ เขาเปิดสวยนะครับ แสนอุทัยจะจ่ายลูก เขาเปิดสวยเกือบทุกตัวนะครับ อันนี้ช่วงท้ายนะครับช่วงขานะครับ เป็นควายที่เกิดจากคอกเลยใช่ไหมพี่
เกิดที่คอกเนี่ยครับ
ครับ ตอนนี้ถ้ามีคนเข้ามาผสมเนี่ยเขาจะคิดราคายังไงครับสำหรับเจ้าแก้วเนี่ย
คิด ราคาเกษตรกรครับเหมือนแบ่งสายพันธุ์กันไป
ครับ ครั้งหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
แค่1,000 บาทเองครับ
1,000 บาท
แต่คือผู้ที่จะมาผสมคือต้องออกค่ารถเอาเอง
อ๋อค่าใช้จ่ายต่างๆคือออกเอาเอง
ครับเพราะค่ารถก็ไม่แพงเพราะมันก็มีรถเข็นอยู่ครับ แต่คน ไม่มีใกล้ๆเนี่ยเคยเอาไปผสมอยู่ครับ
ครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจก็สามารถที่จะนำควายเข้ามาผสมได้นะครับราคาก็มิตรภาพจริงๆนะครับ ครั้งละ 1,000 บาทนะครับมี
ครับ
เอาผสมจนติดไหมครับหรือยังไงหรือให้ออปชั่นไปกี่ครั้งสอง
ผสมจนติด 2-3 ครั้งเนี่ยกระทั่งติดนะครับแต่ค่ารถต้องเป็นของเจ้าของควายเอาเองครับคือเก็บค่านั่นทีเดียวครั้งเดียวครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับเอาจนติดเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ๋อครับ
แต่โดยมากก็คือมาทับครั้งสองครั้งก็ติดหมดนะครับ
ครับ นะครับถ้าสนใจก็นำควายเข้ามาผสมได้นะครับ พันธุกรรมของแสนอุทัยนะครับผม โอเคครับพี่
ครับ ตัวนี้แม่ฝ้าย
ตัว
อายุมากแล้วครับ
นี้กี่ปีแล้วพี่
25 ปีครับ
โอ้25 ปีเป็นควายต้นเหล่าเลยใช่ไหมพี่
ต้นเหล่าครับต้นเหล่าเผือกชุดเผือก ตัวนี้เป็นแม่ของ เป็นยายของเจ้าโก้เมืองเพชร
เป็นยายของเจ้าโก้เมืองเพชร
ใช่ครับ
เป็นแม่ของแม่ดอนใช่ไหมพี่
เป็นแม่ของแม่ของแม่ดอน
เป็นแม่ของแม่ของแม่ดอน
ใช่ครับแม่ของแม่ดอนชื่อแม่น้ำเย็น ตัวนี้เป็นแม่ของแม่นมเย็นอีกทีครับ
อ๋อเป็นแม่ของแม่นมเย็นอีกทีนึง
ครับ
นะครับโอ้นะครับ
ตอนนี้แก่แล้วตัวนี้
อันนี้ควายต้นเหล่าสายดั้งเดิมเลยใช่ไหมพี่
ต้นเหล่าเผือกตัวนี้ดั้งเดิมนะครับ